ฟอร์จูนเนอร์ สองจุดแปด นะคะ ตัว ที อาร์ ดี นะคะ คันนี้ลูกค้ามา ใส่แทนแคสนะคะ เดิมลูกค้าก็ใส่แทนแคสเป็นรุ่นเก่ามาเห็นไหมคะ คือมันจะเชื่อมต่อหลายต่อนะคะ นี่ค่ะ อันนี้แทนแคสที่ลูกค้าใส่มานะคะ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นใส่แทนแคสของทางร้านนะคะ จะเป็นของนิโตะแบบดัดนะคะ ค่ะ แทนแคสร้านเราจะเป็นแบบดัดนะคะ เป็นของนิโตะนะคะ แล้วก็ใส่เกลียวยาวนะคะ ทั้ง Revo และ Fortuner นะคะ สองจุดสี่ สองจุดแปด เราจะใส่เป็นเกลียวยาวนะคะ ค่ะ แล้วก็พักเดิมมาค่ะ มาฟังเสียงนะคะ นี่ค่ะ เสียงไม่ดังนะคะ เสียงโบออกนิดๆนะคะ เงียบวิ่งประหยัดน้ำมันนะคะ ขอบคุณค่ะ